วันนี้เอ็มไปเห็นบทความหนึ่งของ Psychology Today เป็น Three Myths about Chronic Illness and Resilience คือจะไม่ได้มาพูดถึง chronic illness หรอกนะแบบพวกโรคมะเร็งหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ็มรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่ด้วยความที่โควิด
อืม
-19 ระลอก 3 แล้วเนาะมันก็มีหลายคนที่ประสบปัญหาในช่วงนี้
อืมอืม
แล้วก็ต้องการ resilience อย่างมาก คือความสามารถในการปรับตัวเมื่อเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือว่าที่เอ็มเรียกว่าแบบความสามารถในการเป็นตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาฝากกันค่ะ
อืม
resilience เนี่ยอย่างที่ตะกี้นี้บอกไป มันคือความสามารถในการปรับตัวในสถานการณ์ที่ยากลำบากขอสไลด์ถัดไปค่ะ แต่ว่าในนิยามของเอ็มเนี่ยคือการที่เราแบบเหมือนเป็นตุ๊กตาล้มลุกที่โดนต่อยอะ่ะแล้วล้มลงไปอะ่ะ
อืมอืม
แล้วเราจะต้องสามารถเด้งกลับขึ้นมาได้ อันนี้คือ
ด้วยตัวเอง
ความสามารถที่จำเป็นมากสำคัญมากสำหรับภาวะแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ resilience อยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ก็คือ resilience is a character trait that one either has or lack ก็คือความสามารถในการปรับตัวของแต่ละคนเนี่ย เข้าใจว่าเป็นแบบเหมือนขาวกับดำอะ
อืม
คือมีหรือไม่มี ไม่ใช่ว่าตอนนี้มีเยอะ ต่อมามีน้อย
อืม
ตอนนี้มีน้อย ต่อมาอาจจะมีเยอะได้อะค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะคือความสามารถในการปรับตัวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปในหลายสถานการณ์
อืมอืม
บางคนอาจจะมีความสามารถมากเลยในการปรับตัวถ้าธุรกิจล้ม แต่ว่าอาจจะไม่สามารถที่จะลุกกลับขึ้นมาใช้ชีวิตปกติได้เลย
อืม
ถ้าสูญเสียคนที่รัก
อืมอืมมันคือเป็นเฉพาะเรื่อง
ใช่ค่ะเป็นเฉพาะเรื่องแล้วก็เป็นเฉพาะสถานการณ์มัน
ใช่ไหมอ่า อืมอืม
มีขึ้นมีลง ตอนนี้คือสมมุติว่าเราแบบเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว แล้วเจอปัญหาถมเข้าไปอีก
อืม
ถึงแม้ปัญหาที่ถมเข้าไปมันเล็กนิดเดียวอะ
น่าจะ
เราก็อาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ค่ะ ขอภาพถัดไปค่ะ ถ้าเห็นการ์ตูนอันเนี้ยจะเข้าใจเลย
อืม
คือหัวใจเนี่ยกำลังแบก past trauma คือบอกว่าความเจ็บปวดในอดีตอยู่
อ่า อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วก็โดนทับถมไปด้วยแบบข่าวร้าย
อืม
โควิด -19 แล้วก็ความเครียดอื่นๆ ปรากฏว่ามันไปเจอแบบเหมือนบันไดขั้นเดียวที่แบบว่าเตี้ยๆเลยอะค่ะ เป็น minor inconvenience คือแบบ
อืมอืม
ความไม่สะดวกนิดเดียวอะเราก็คือไม่ไหวแล้ว ร้องไห้เลย หัวใจร้องไห้ สมองบอกว่า overact เนี่ย
อืมอืม
เวอร์จริงๆเลย แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือ พลังใจอะค่ะ มันลดลง ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหาที่หนักหน่วงมาก่อนหน้า ดังนั้นเราก็เลยต้องหมั่นเติมพลังใจให้กับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ อย่างที่สองค่ะ Resilience is the responsibility of each individual คือการปรับตัวในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล คือเหมือนกับว่า สมมติว่าเอ็มเจออะไรที่ยากลำบากเงี้ยเอ็มก็อาจจะรู้สึกว่า ฉันก็ต้องเข้มแข็งขึ้นมาให้ได้
อืม
มันก็คือเป็นความรับผิดชอบของตัวฉันเอง มันไม่มีใครช่วยฉันได้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ จริงคิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่าปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ เขาบอกว่าการที่ขอภาพถัดไปค่ะ
อืม
ครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนรัก หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้แบบเป็นคนรอบตัวขนาดนั้น แต่ว่าเป็นแบบ help อื่นๆอะอย่างจิตแพทย์
อืมอืมอืม
หรือว่าแพทย์ เพราะว่าอันนี้เขาพูดถึงแบบการเป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอยให้กำลังใจช่วยเหลือเนี่ยก็คือช่วยเสริมความสามารถในการลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง เราไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองอะการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนคือถ้าแบบ connect กันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังเชื่อในตัวเราอยู่นะเขามีความปรารถนาดีให้เราเขาฟังเราเขารู้ว่าปัญหาของเรา
อืมอืม
มันหนักหน่วงขนาดไหน เราจะมีพลังใจแล้วก็พัฒนาความเป็นตุ๊กตาล้มลุกของเราลุกกลับขึ้นมาได้ค่ะ myth ที่3ค่ะ ความเข้าใจผิดที่3ก็คือ resilient people are in good emotional state คือเหมือนกับคนที่มีความเข้มแข็งเนี่ย มักจะยิ้มได้เมื่อภัยมาตลอด
อืมอืมอืม
คือเหมือนกับ อารมณ์มันมั่นคง
อืม
แต่ว่า
แกร่งสตรองตลอดเวลา
ใช่
อ่า
คิดบวกเสมออะว่างั้นเถอะแบบไม่เป็นไรหรอกดีซะอีกที่เกิดเรื่องนี้
อืมอืม
เพราะว่าฉันจะได้อย่างงู้นอย่างนี้
อืม
ซึ่งไม่จริง คือคนที่เข้มแข็งก็ break down ได้เหมือนกัน ร้องไห้ได้เหมือนกัน โกรธ
เราสามารถมีอารมณ์ทุกอย่าง
เหมือนเกือบจะเป็นบ้าได้เหมือนกันใช่
อืม
ขอภาพถัดไปค่ะ คือความเข้มแข็งกับความอ่อนแอมันสามารถอยู่ในคนคนเดียวกัน ในเวลาเดียวกันได้ ความเศร้าความเครียดความโกรธความทุกข์ที่มีไม่ได้หมายความว่าเราไม่เข้มแข็ง ไม่มีความสามารถในการรับมือกับความยากลำบาก เราควรระบายความรู้สึกออกมาค่ะ ให้คนรอบข้างฟังบ้าง เพราะว่าความรู้สึกว่ามีที่พึ่งทางใจจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความยากลำบาก เหมือนตุ๊กตาที่ล้มแล้วกลับมาลุกได้ คืออย่างในภาพเนี่ย คนจะเอามาใช้เยอะมากในเรื่องของว่า success เนี่ยมันผ่าน failure มาหลายไม่รู้กี่ครั้งแล้ว สิ่งที่คุณเห็นว่ามันสวยงามในรองเท้าบัลเล่เนี่ย จริงๆแล้วข้างในเนี่ยคือความเจ็บปวด
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
เอ็มคิดว่ามันคือ เป็นสิ่งที่เอามาสื่อว่าสิ่งที่ สวยงามกับสิ่งที่ เจ็บปวดเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ในเวลาเดียวกันได้ เช่นเดียวกันกับความเข้มแข็งและความอ่อนแอ คือถามว่าคนที่ใส่รองเท้าบัลเล่คนนั้นน่ะเขารู้สึกเจ็บไหม
อืม
เขาเจ็บ เขาอยากจะร้องไห้ไหมก็อาจจะ
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาอดทนต่อไปไหม เขาก็อดทน
อืม
นั่นก็คือความเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะมี emotional state แบบไหนก็ตาม
อืม
ดังนั้นก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่าถ้าเครียดมากนะคะ ก็หาวิธีระบายออกมา
อืม
อย่าแบบเก็บไว้คนเดียว แล้วก็อย่ารู้สึกว่านี่มันคือความรับผิดชอบของฉันคนเดียว
อืมเดี๋ยวก็
อยากให้ลองหาแบบคนอื่นรอบข้างพูดคุย มันน่าจะดีขึ้น
อย่ารู้สึกว่าเราไม่มีใคร อันนี้เป็นความรู้สึกที่จะทำให้เราเหนื่อยขึ้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็มีเพื่อนมี คนที่บ้านมีอย่างน้อยคนที่ก็เป็นคนอีก step นึงที่บอกก็คืออย่างไปหาหมอก็ได้เนาะไปหาจิตแพทย์ไปคุยไปปรึกษา หรือแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐเขาก็มีโทรมาศูนย์อะไรแต่ละสารพัดใช่ไหมที่โทรเข้าไปปรึกษาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วเรื่องร้ายๆก็จะค่อยๆ เบาบรรเทาลงแล้วให้เรากลับ มายืนต่อได้
อืม
นะแต่การนึงที่เคยอ่านมานะบอกว่า มันตั้งแต่ข้อแรกที่เอ็มบอกเมื่อกี้ เวลาใครมีปัญหาอย่าไปปลอบเพราะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องนิดเดียวอันเนี้ยอย่าไปพู่ดคือคุณไม่รู้หรอกเขาเจออะไรมาบ้าง
โอ้ ใช ใช่ แล้วมันแล้วแต่คนด้วย
เดินเข้าไปไม่เห็นมีอะไรเลยเรื่องแค่นี้อะไรเงี้ยแบบ
นิดของเราไม่เท่ากัน
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง คือถ้าเข้าไปก็ฟังเขาอ่ะหรือมันก็ชวนเขาไปทำอย่างอื่นเลยยังจะดีกว่านะ
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
ไปเตะบอลไหมไปกินข้าวไหมให้เขารู้สึกว่าเปลี่ยนอะไรนะ
อืม เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนบรรยากาศจากตอนนั้นสักระยะหนึ่งก็ยังดี แต่ไม่ใช่ไปหนึ่งเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยเรื่องแค่นี้อะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
เขายิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิมอีก
นั่นแหละ เรื่องแค่นี้ เขาเยอะมาเราเพิ่งเดินเข้าไปเกี่ยวกับเขาตรงนั้นเราเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรนะครับ
เรายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคือปัญหาอื่นๆที่เขาเคยเจอมาพลังใจเขาอาจจะหมดไปแล้ว
อืม อืมอืมใช่ บางทีเขาโดนมาหลายเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ